ปีนี้ฝนบ่ดีหน้ากันแรงหน้ากันแรงแห้งแห้งคักแค่น้องคักแค่น้องคักแค่น้องให้ซอยบ่น้องจานาน้องต้องการนา
หน้าทองน้อยที่แม่ให้มา ปั่นไถนาจากมาแงะแงะแงะยังบอกเคยได้วานไถ
ร้องมาละ
รอแต่อายมาไถเอามาดันดันดันนั่งดอกหญ้าไปวันวานตั้งแต่ทันแต่หอยมันตามปี
หอย
หอดฤดูสิทำกิน เอากาดปานลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังได้หรืออายต้องไปปล่อยน้ำเสนาน้องสิเอาน้ำเข้าลายสักได้บอกมาไม่ไปอายพร้อมจะปล่อยน้ำอายต้องไปปล่อยหน้าคนงามหน้าน้องแห่งพอสีได้มีน้ำที่เล่นราดดังทำนาตามฤดู
อ้าวช่วยกันหน่อยแล้วไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาปล่อยหนังใส่หน้าให้แน่
น้อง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 จ๋าป้าขักแท้นะน้องผู้ใหญ่ขักแท้
หน้าของน้อยๆยังขาดคนดูแล
ไอสิอาสาเป็นคนคอยเทแค่
ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แค่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้อง
ไอ้ไอ้จ้า
จ๋า
ขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้อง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 จ๋าป้าขักแท้นะน้องผู้ใหญ่ขักแท้
หน้าของน้อยๆยังขาดคนดูแล
ไอสิอาสาเป็นคนคอยเทแค่
ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แค่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแน่
ปล่อยน้ำใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแน่มาเร็วเบสมาเร็ว
ขอแบบมาสี่คนไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้อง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 จ๋าป้าขักแท้นะน้องผู้ใหญ่ขักแท้
หน้าของน้อยๆยังขาดคนดูแล
อาสาเป็นคนคอยเทแค่
ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แค่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้อง
ไอ้ไอ้จ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้อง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 จ๋าป้าขักแท้นะน้องผู้ใหญ่ขักแท้
หน้าของน้อยๆยังขาดคนดูแล
ไอซีอาสาเป็นคนคอยเพลงแค่
ปล่อยน้ำใจแน่ปล่อยน้ำใจแน่แน่
ลอยน้ำเสียแค่ลอยน้ำเสียน้ำแน่
ปล่อยน้ำใจแน่
ลอยน้ำเสียน้ำแน่ เอาหลายหรือเอาหน่อยน้ำช่วงนี้มันอากาศร้อนเนี่ย เอาเยอะหรือว่าเอาน้อย
เรียก
จะตัว
โอ้โห
ไม่ไปน้ำมาเอาไหนหรือเอาหน่อยแนะนำไหม
เอาเพลงเขาว่ายังไง เธอเคยร้องมาก่อนไหม วันนี้ฉันแบบว่า เพลงนี้เขาเลือกตอน3 ทุ่มค่ะทุกคน
ใช่ไหมให้ซ้อมเมื่อวานตอนแรกเป็นอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าร้องเพลงนี้ได้ไหมเพราะเพลงนั้น
เธอร้องไม่ได้เธอร้องได้แต่เพลงนี้
แม่ถอยลองมาได้พี่น้องเพลงนี้ก็เคยลองเนาะ
พอได้อยู่ไหมพอได้อยู่ปะ
ได้เขาไม่ได้เน้นเสียงเราเน้น
พอได้
entertain ใช่ไหมฮะ
อยู่แล้ว เล่นเสียงไม่ได้หรอก
เราไม่ใช่นักร้องนี่
ใช่
เราเป็นอะไรนะ
เป็นยูทูบเบอร์
ถูกต้องเพราะเราคือยูทูบเบอร์
ใช่ เขามีพวงมาลัยมาให้
อุ้ยไปแม่เจ้าไปแม่
อุ้ยเขาให้ไหมเหรอ
ของเบสฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ป้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ป้า
เอ๊ะ
มันเป็นตั้งไหนเราวันนี้
โอ้ คอยเอาไห้ก็ได้วะ แกเกินบึ้งไห้ต่างก็ได้มีพวกเดียวเลย
ป้า ป้า ขอบคุณค่ะ ป้า
โอ้โห
ป้า
พี่เจนซิดนีย์ผู้ใดแน่เดี๋ยวอ่านไล่ซื้อก่อนจากพี่เจนซิดนีย์นะครับผมแล้วก็
ขอบคุณค่ะ แล้ว
VIP เบสคำสิงพี่อ้อนเดนมาร์กนะครับผมแล้วก็อะไร
บ้านอ๋อนี่ด้อมนี่ด้อม
นี่ด้อมโอ้ด้อม
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีด้อมคู่กัน
เอาก็รอแต่รอบพี่ด้อมไง
ไอ้จ้าก็งามสนะให้นี่
ด้อมพี่ดู
ป้า ขันไทยหน้าน้องคือใหญ่คักเท
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเป็นคำชม
ร้องได้เฉยทำไมถึงร้องได้เพลงอีสานปกติร้องอะไรบ้าง
ฉันเป็น FC เธอ
อ๋อเป็น FC คอย
ฉันติดตามข่าวข่าวตลอด
ข่าวอะไร
มันมีเยอะเอาข่าวไหน
ข่าวดีหรือข่าวดีหรือข่าวดีหรือข่าวดี
ข่าวดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ข่าวดีอยู่แล้วเพื่อนไม่เคยมีข่าวไม่ดี
เอาเหรอ
แมน
เธอน่ะมุ้ยข่าวบดีด้วยกันเด้สดๆร้อนๆเลยข่าวเธอบดีมาขึ้นนี่
คอยดิ คอยมีแต่ข่าวบดี
ข่าวเธอนี่บดีมันมีข่าวหนึ่งหมู่ว่าน
ข่าวอย่าง
ตอนเธออาบน้ำ
อีหยัง บ่ ว้าว
เอาไปเลยดี
ไหนๆก็เปิดแล้วเอาให้มันจบ
เอาไว้ EP เอาไว้
EP ต่อไป
EP ต่อไปดีกว่านะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับเบสคำสิงหน่อยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็ขอบ
เป็นไงบ้างวันนี้
คุณบิ๊กมากที่ชวนมาเป็นครั้งแรก ปกติ ไม่เคย
ปกติไปแต่รายการทีวี
ปกติร้องแต่งานอีเวนต์ร้องแต่ใน YouTube อันนี้ก็คือมาเวทีครั้งแรกแล้วก็เล่นละครเวทีครั้งแรก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ร้องโชว์เมื่อกี้ก็ครั้งแรก
ต้องปรบมือให้เลยเพราะว่าซ้อมแค่รอบสองรอบแล้วก็มาซ้อมตอน่ก่อนจะเล่นไม่แค่กี่ชั่วโมงถือว่าเก่งมากแล้วนะ
ใช ใช่ จริงเหรอ
เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยคือเก่งแล้วเขาเอาใจว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาถ้าเราพูดอย่างนี้เราสู้ตาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ แมน
ถ้าเราร้องเราก็อาจจะกั้นใจช่วยกันนิดหน่อย
ก็สิเมื่อย
เพราะเป็นยังครับฝากผลงานในตอนนี้ช่อง
ค่ะ
YouTube ของเรา
ฝากผลงานนำด้วยค่ะกับช่องคำสิงแฟมิลี่
คำมือนี่คุณพ่อมากเตี๋ย
บ่เห็นไหม
อะ สายล่ะ
อยู่ใส่เนาะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อหน่อยฮะคุณพ่อสมรัก คือพ่อเห็นหนวดเห็นนา ขึ้นไม่เบื้องหน้าแน่ ให้เบื้องหน้าด้วยคุณพ่อ
ขึ้นมาได้ดิ
ฮะ
ขึ้นมาให้บอกขึ้นมาติ
แล้วขึ้นมาได้บอ แล้วมาน้ำผู้ใดล่ะ
แม่
โอ๊ยโอ๊ย
บ่ได้บ่ได้
เอา พ่ออายุห่างละพ่อเดี๋ยวเอากันสองคนก็ได้
อ่า โอเค โอเค
ยินดีต้อนรับคุณพ่อด้วยนะครับผมก็เบิ่งลูกสาวถ้าคุณพ่อคุณแม่วันนี้แม่กำลังใจลูกสาว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ดูอยู่ใน stream ด้วยอยู่ในไลฟ์ด้วยหลายๆคน
ใช่ วันนี้ทั่วโลกรับชมทั่วโลกแล้วก็หน้าเซตด้วย
ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าครั้งต่อไปมีโอกาสขึ้นอีกก็จะเก่งกว่านี้
นะ ถ้างานคู่งานอะไรก็สามารถติดต่อได้
ได้ โตลองเป็นแล
ไม่แต่ว่างาน
้วอายอายจ้า ขยับก็ร้องได้แล้ว
ว่างานหนาเสียร้องเพลงไม่ดอกไปร้องเพลงดีดอกไปซ้อมเพลงไม่ดีกว่า
รับงานคู่ได้ บอกเจ้าของ
อ๋อ
ซ้อมเพลงอื่นนำค่ะ
ฝากติดตามน้ำพี่น้องครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวเขาซื้อรถบ้านเขาจะมีรายการนี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเชิญไปออกรายการเชิญไปทั้
ทั้งแก๊งทั้งทีมเลย
งทีมเลยทั้งโตเกียวมิวสิกเลย
โอเคครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูอยู่ใน stream นะคะ ขอบคุณมากๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เพราะว่าครั้งแรกจริงๆ และครั้งต่อไปรับรองว่าเก่งกว่านี้ถ้าได้ขึ้นนะ ถ้าได้ขึ้น
ได้ขึ้นอีกไหมขึ้นอีกไหม เดี๋ยวเขาจะมี meeting เดือนไหนนะ
วันเกิด
วันเกิด
วันที่จริงๆเกิดวันที่ 27 พฤษภาแต่ว่างานนี้จะจัดวันที่
ครับ
26 ก็เธอไปด้วย
ต้องไปไหมนี่
ก็ต้องไปแล้วเนาะ
ไปก็ไปกันห้อง
หนูยังมาผีเลย
อยู่ที่กรุงเทพเราจะอัปเดตข่าวสารผ่านเฟซบุ๊กเนาะ
แมนแมน ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเบสคำสิงหน่อยเลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
มือนี้นอกจากเบสคำสิงแล้วนะครับผมหลากหลายศิลปินได้พี่น้องอยู่นี่กับบ้านคืนแต่ว่าต่อไปนี้นะครับผมนักร้องสาวเสียง